งานบ้านอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้เราจะทำเมนูปลาสามรสนะคะ โมนาก็เพิ่งไปซื้อเอ่อผักชีมาเนาะผักชีก็ได้ต้นแค่นี้นะคะ สิบสามโคนก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบหกสิบห้าบาทเนี่ยหกสิบห้าบาท อารมณ์ดีนะมูเลอร์เนี่ย อันนี้ก็คือเมนูวันหยุดของเรานะคะ วันนี้เราก็จะทำอ่า ปลานิล ปลานิลราดสามรสเนาะ อย่าตกใจนะคะพริกหกเม็ดเองนะคะ กับพริกอันนี้เอาไว้ประดับเนาะสองเม็ดนี้เอาไว้ประดับ แช่แข็งโป๊กเลยนะคะ ดูสิยังแข็งโป๊กอยู่เลย ปลานิลสองตัวนะจ๊ะพริกหกเม็ดน่ะ บ้านนี้กินอ่ะ กินพริกไม่เก่งนะคะเนาะปลานิลสองตัวพริกหกเม็ดแล้วก็ ผักชีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำมื้อเย็น แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปเดิน เอาขวดไปทิ้ง เอาอะไรไปทิ้งเดินดูรอบบ้านหน่อย วันนี้ช่วงนี้อากาศดีค่ะ เริ่มดีนะคะ ไม่ดีมากเนาะ แต่เริ่มดีไม่มีลมวันนี้เงียบสนิทเลย ลมหาไม่มีเลยนะคะ อ๋อ เมนูพรุ่งนี้ของเราก็คือเอาออกมาแล้ว เมนูเป็ดนะคะ พรุ่งนี้เป็นเมนูเป็ด ลุงต้องทำมื้อเย็นนะคะ เนี่ย เตรียมอาหารมื้อเย็นไว้ก่อน อันนี้วันอาทิตย์เนาะ อันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์กินปลา วันอาทิตย์กินเป็ด <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันต่อเลยนะคะ พาเดินเอาขวดไปทิ้งนะคะนี่ก็ไม่หายแล้ว
Nej.
สวัสดีค่ะ
Men.
คาเว่ อืมจบเตอ กลิ่นน้ำหอม ลุงทำน้ำหอมหก
Sad.
พาเดินเอาขวดไปทิ้ง ขวดมันจะมีจุดทิ้งอยู่จุดเดียวเนาะ เราก็จะเอาขวดมาใส่ด้านนี้แล้วก็กดเข้าไป เขาก็จะหล่นลงไปข้างล่างนะคะ หล่นไปก็แตกแล้วนะ แตกบ้างไม่บ้าง คุณทำน้ำหอมหกใส่นะ เออไม่มีที่ทิ้งแบตเตอรี่วะ เราจำที่ไหนว่ามีที่ทิ้งแบตเตอรี่วะ ไม่ใช่จุดนี้ ถุงยังใช้ได้อีกนะคะเพราะว่ามันไม่เลอะเนาะ รถมารถมารถมา พาเดินต่อ เดินออกกำลังกายไปในตัว อุ้ยดูลูกอะไรดิ ข้างทาง ถ้ากินได้คงไม่เหลือแล้วนะ ได้ขวดได้ขวดนี่กระตังนะเนี่ย นี่ แสดงว่านานแล้วจนสกปรกแล้ว เรามีถุงอยู่พอดีเลย อุ้ยนี่ถุงที่เมื่อกี้ที่เราไม่ทิ้ง เห็นไหมมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละ นี่กระเทียมป่า กระเทียมป่าขึ้นแล้วนี่ กระเทียมป่า กระเทียมป่ากับหญ้าเหมือนกันเลยนะ หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สี่หลุม ห้าหลุม กระเทียมป่า อันนี้หลุมที่หก กำลังขึ้น หลุมที่เจ็ดนี่ เจ็ดหลุมซุมนี้ มีเจ็ดหลุมนะคะ จะเหมือนกับไอ้สีเขียวนี่เลยนะ เจ็ดหลุม เจ็ดหลุม กระเทียมป่า กระเทียมป่าส่วนตัว อุ้ยกระเทียมป่ากระเทียมป่ากระเทียมป่า โอ้ยซุ้มนี้ขึ้นกี่หลุมเนี่ย หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สี่หลุม ห้าหลุม ซุ้มนู้นขึ้นเจ็ด ซุ้มนี้ขึ้นห้าแล้วนะ เอ้ย ดูสิ ขึ้นอยู่เด้อ ขึ้นอยู่เด้อ งามๆอยู่เด้อ กระเทียมป่า ตอนนี้ก็เตรียมทำอาหารมื้อเย็นกันแล้วนะคะ ลุงก็เข้ามาช่วยแล่ปลาเนาะ ถามว่าเราทำได้ไหม เราก็ทำได้แหละ แต่ลุงเขาก็อยากจะช่วยนะคะ ก็จัดไปนะคะคุณลุง เชิญตามสบายจ้า แล่เนื้อปลาก็กลับซ้ายกลับขวาอยู่นั่นแหละ คอยดูนะ เดี๋ยวลุง <laughs> แกก็ทำตาม ตามสไตล์ของแกเนาะ เลาะ เลาะคีบออกก่อน แถมเอามือไปไปกระแทกกับมีด <laughs> ดูแกเป็น ตอนทำมือก็เลอะนะคะ ออกมาก็เลยเป็นสภาพแบบนี้เลยเนาะ ก็มีทั้งชิ้นดีๆนะคะ ตอนนี้เราก็ชุบแป้งทอดนะคะ ชุบแป้งบางๆ <laughs> ก็ไม่บางหรอก ก็พอได้ห่มทั้งตัวของ ของปลานะคะ ตอนนี้กำลังทอด นี่ออกมาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ วันนี้สองเมนูนะคะ ปลา อันนี้เป็น เป็น เป็นตัวกระดูกของมันนะ อันนี้เป็นตัวกระดูกนะคะ แล้วก็มีผัดกุ้งใส่ ใส่ผักถั่วลันเตา หลังจากกินอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ลุงอาย ลุงอาย ผ้าเขาเรียกอะไร ปอก ปอกผ้าห่มนะคะ มันผืนขนาด สองร้อยยี่สิบนะคะ แต่เขาจะตัดตรง สองร้อย สองร้อยสิบ เขาจะเย็บให้เป็นผืนเล็กก็คือผืนสองร้อยความยาวนะคะ คราวนี้ของผ้าห่มของลุงอ่ะ มันผืนสองร้อยยี่สิบ เราก็เลยต้องมาเลาะส่วนที่เขาเย็บไว้ออกนะคะ เพื่อจะให้ปอก ปอกผ้าห่มมันใหญ่ขึ้นเนาะ ก็ช่วยนั่งช่วยกันทำนี่แหละค่ะ นี่แหละ
ทุที่เออทุทั่ว
ฝรั่งบ้านนี้ ช่วยดีทำงานเหมือนผู้หญิงเลย
เขาทำความยาวมาสองเมตรสิบนะคะ
ทำงานบ้านเก่งทำอาหารเก่ง
แต่เราต้องใช้สองเมตรยี่สิบเขาใช้เขาเขาทำความยาวมาสองเมตรยี่สิบแต่เขามามาเย็บ
ก็ ถือว่าโชคดีมานิดนึงนะคะ เนาะ
เพราะว่าอันนี้มันใช้คนไหนที่มีผ้าห่มพื้นเอ่อสองเมตรสิบก็ใช้ได้เลย แต่ของบ้านเราคือสองเมตรยี่สิบ ก็เลยต้องมาเลาะเลาะอันที่เขาเย็บมาออกนะคะ
นี่แหละค่ะ พออยู่บ้านเดียวกันเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ พอเราทำได้เขาก็ต้องทำได้ ถ้าเราเจอคนแบบนี้ก็จงรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะ เนาะ เราไม่รู้อนาคตของเรา แต่วันนี้ขอให้เรามีความสุขและมีกิจกรรมร่วมกันตลอดเวล่ำเวลานะคะ ถ้าเราเพิ่ม เพิ่มกิจกรรมในครอบครัวให้ซึ่งกันและกัน เราก็จะเห็นอกเห็นใจกันนะคะ อ่า เราเป็นผู้หญิงมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เราก็อยากจะมีคนดูแล คนคนนั้นถึงแม้ว่าเขายังไม่ให้หนังสือสัญญาอะไรกับโมนามากมาย แต่วันนี้โมนาจะขอทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ขอให้มีความสุขแบบนี้กันตลอดไป ส่วนเรื่องทางบ้านและครอบครัวของโมนา โมนาก็ดูแลอย่างดี ลุงก็ไม่เคยว่าอะไรนะคะ เนาะ วันนี้โมนาก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไป ลุงทำเหมือนผู้หญิงเลยเนาะ ผ้าห่ม อ่า ปอกผ้าห่มสองผืนนะคะ เราต้องเอามาเลาะออกให้หมดเลยเนาะ เพื่อให้มันขยายความกว้างออก ความยาวออกนะคะ ไม่ใช่ความกว้างเนาะ ลุงก็เลาะไปโมนาก็จะสวมปอกผ้าห่มไปนะคะ ตอนนี้ผืนที่สองก็มาแล้ว มาเลาะผืนที่สองกันออก โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดนะคะ ทำอาหารด้วยกัน ปูผ้าปูที่นอนทุกอย่างร่วมกันทั้งหมด กิจกรรม ห้าสิบห้าสิบ บ๊ายบาย